สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาฉลอง 2,000 ซับกัน เย้ ปรบมือแปะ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  ปรบมือแบบ ไม่ประสานมือ <laughs> ก็คือตอนแรกอ่ะ เราจะฉลองเป็น 1,000 ซับใช่ไหม แต่ว่า มันเกิดเหตุด่วนฉุกเฉินมากๆ นั่นก็คือ เราปวดหลัง ใช่ เราปวดหลัง ดังนั้นเราจึงมารวบ 2,000 ซับเลย เย้ โดยวันนี้จะมาพูดถึงว่า Daily Routine ของเราอะทำอะไรบ้าง ก็คือชีวิตประจำวันนั่นแหละ ว่าเราทำอะไรบ้างในวันวันหนึ่ง แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์ กดซับ จะได้ถึง 5,000 ซับไวๆ จะได้ ฉลองอีกรอบ เย้ แล้วก็หวังว่าจะไม่ปวดหลัง <laughs> ก่อนจะเริ่มเราจะมาพูดก่อนว่าช่องเราอะมีอะไรพัฒนาหรือว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่บ้าง อย่างแรกเลยก็คือ เราขยับมือได้แล้ว นี่ ขยับมือได้แล้ว แต่ว่ามันก็ยังบั๊กอยู่ ค่อนข้างมาก เดี๋ยวเราไปปรับปรุงเอาทีหลัง <laughs> มันต้องคงต้องใช้เวลาหน่อย แล้วก็อย่างที่สองก็คือเราย้ายมาใช้โปรแกรมนี้ ซึ่งโปรแกรมเนี้ยมันลื่นมาก เห็นไหม แล้วก็ โปรแกรมเนี้ยมันลื่นมาก บั๊กน้อย เราชอบ แปลงสีหน้าได้ด้วย แต่ว่า สีหน้าเรายังไม่ทำ <laughs> มันงานเยอะ ก็เอาแค่ประมาณนี้ไปก่อน แล้วก็ต่อมาก็คือโมเดล เรื่องโมเดลเราปรับปรุงโมเดลนี้เป็นเวอร์ชัน3แล้ว อีก2เวอร์ชันนี้ก็มีชุดนักเรียน ไม่ใช่ มันเป็นชุดบาร์เทนเดอร์ แต่ทุกคนบอกเป็นชุดนักเรียน ดังนั้นมันเป็นชุดนักเรียนก็ได้ แล้วแต่ <laughs> แล้วก็ ชุดที่2จะเป็นชุดแจ็คเก็ต ประมาณนั้น แล้วก็จะมีชุดยิบย่อยอีกเยอะแยะ อันนี้ก็เป็นชุดคิริโตะ แต่ตอนนี้เราใส่ชุดฮาโลวีนอยู่ เดี๋ยวจบคลิปแล้วก็เอาเข้าคลังละ <laughs> ไว้ใส่ใหม่ปีหน้า ก็คือจะเป็นชุดหลักก็เป็นคิริโตะไปจนจบปีแล้วมั้ง เพราะเรา ซื้อมาแพงอ่ะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเรามีคนดู live เฉลี่ยอยู่ที่10คนแล้ว เย้ ถึงตอนท้าย จะเหลือแค่3คนก็เถอะ แต่เราก็พยายามปรับปรุงเรื่อยๆ ก็สามารถ ให้คำติชมเราได้นะ ก็คือคอมเมนต์ได้ แต่ขอให้มีความสุภาพ แล้วก็เห็นใจเราด้วย <laughs> แบบแรงเกิน แล้วก็จะแบบมาความอะไรแบบเนี้ย โอเค เรามาจะมาพูดถึง รูทีนกันเลย ก็คือเราเริ่มมาใช่ไหม เราก็ตื่นมา 7โมงเช้า นั่นน่ะ ไม่เชื่อสิว่าเราตื่น7โมงเช้าได้ เดี๋ยวเราจะบอกว่าทำไมเราถึงตื่น7โมงเช้าได้ ก็คือพอเราตื่นมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวค่อยเล่าทีหลัง เราตื่นมาแล้วเราก็เปิดคอมก่อนเลยอันดับแรก เพราะคอมคือชีวิต ใช่ คอม is life แล้วเราก็ ทำพวกเปิดเกมมือถืออะไรแบบเนี้ย เช่นพวกตอนนี้ก็มีเล่น Guardian Tales Arknights Epic Seven แล้วก็ฟาร์ม auto ไป แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยไปล้างหน้าหาอะไรกินอาบน้ำซักผ้าอะไรพวกนั้นอ่ะ แล้วหลังจากนั้นทำเสร็จใช่ไหมแล้วก็กลับมาเล่นเกมยาวๆเลยจนถึงประมาณเที่ยงพอเที่ยงเราก็กินข้าวตามปกติข้าวเที่ยงนั่นแหละ ก็อาจจะสั่งมาหรือว่า เสกมา อะไรแบบนี้ ใช่ๆแล้วพอกินข้าวเสร็จก็สักประมาณน่าจะประมาณเที่ยงครึ่งไม่ก็บ่ายโมงอ่ะแล้วก็กลับมาเล่นเกมต่อ ไง ชีวิตหลากหลายไหม <laughs> ตอนนี้ก็แปลว่าเราเล่นเกมไปแล้ว9 ชั่วโมง ยังไม่รวมกลางคืนนะเนี่ย แล้วก็เล่นประมาณ บ่ายโมงใช่ไหมเราก็เล่นยาวจนถึงประมาณ4 โมงเย็น5 โมงเย็นอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็จะไปกินข้าวเย็น อาจจะกินที่บ้านหรือว่ากินข้างนอกก็ได้แล้วแต่อารมณ์อะ ถ้าเรา หิวมากเราจะไปชาบูอะไรพวกเนี้ย แล้วพอหลังจาก5 โมง ก็กินอะไรเสร็จใช่ไหมก็มา5 โมง 5-6 โมงนั่นแหละเราก็จะมาทำพวกหาข้อมูลทำคลิป หรือไลฟ์สดหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นพวกงานอะแต่เราจะทำช่วงบ่ายก็ได้แล้วแต่ว่า วันนั้นน่ะมันเป็นยังไง มีงานแค่ไหนมีไอเดียหรือว่า อะไรพวกนั้นอะ หรือถ้าขี้เกียจ เราก็เล่นเกม <laughs> เราก็เล่นเกมถึงประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วเราก็จะนอน แม่เวลามันดูเป็นปกติไหมแล้วก็7 โมง แต่ที่พีคอะมันไม่ใช่แค่นั้นไง ก็คือย้อนไปประมาณช่วง5 โมงหลังกินข้าวเย็นใช่ไหมเราจะแบบ ถ้าเราง่วงอะ เราง่วงปุ๊บอะเราจะนอนประมาณ5 โมงเลย ซึ่งถ้านอน5 โมงอะเราจะตื่นตอนไหนเราจะตื่นตอนประมาณ2-3 ทุ่มแล้วแต่วันนั้นอะแต่ประเด็นคือไอ้2-3 ทุ่มอะ <chuckles> เราทั้งคืนนั้นน่ะเราจะไม่นอนเลยก็คือเราจะดีดประมาณ2-3 ทุ่มก็เล่นเกมปับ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 เล่นเกมอาจจะทำงานแต่ โอกาสน้อยเพราะเราจะแบบตื่นมามันก็แบบ เหมือนแบบ ร่างกายฮึกเหิมต้องการเล่นเกมแล้วก็เล่นไป พอเล่นไปปุ๊บก็ยาวเลยทั้งคืนแล้วแบบทุกคนใน Discord ก็จะแบบ โอ๊ยทำไมพี่หวานยังไม่นอน แล้วพรุ่งนี้จะตื่นได้ไหมเนี่ยอะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็เล่นยาวประมาณ 4-5 แล้วทุกคนจะแบบว้าวพี่หวานตื่นเช้าจัง เปล่า ยังไม่ได้นอนอ่ะ คนก็แบบ <gasps> อะไรแบบนี้ <chuckles> แต่นั่นแหละ ก็คือถ้าเกิดเวลามันพังอ่ะเราก็นอนประมาณ 4-5 ซึ่งเวลาเนี้ยเราจะตื่นประมาณ11 โมงถึงเที่ยง แล้วเวลาก็จะแบบ ว้า ก็ตอนบ่ายก็ตื่นมาก็เล่นเกมก็นั่นน่ะถึงตอนเย็นแต่ว่าถ้าเกิดเรานอนไปแล้วใช่ไหมตอนเย็นมันก็คงไม่ง่วงแล้วเพราะมันเพิ่งตื่นนอนประมาณเที่ยงแล้วถ้าเกิดเราไม่ง่วงอะเราก็เล่นไป เล่นเกมทำงานไปเรื่อยๆก็ถึงประมาณ7 โมง ไม่ใช่7 โมงประมาณ2-3 ทุ่มอะแล้วก็นอนพอนอนปุ๊บแล้วก็กลับมาสู่ปกติ ไงกลับมาเหมือนเดิมได้แล้วก็คือเรามันจะมีช่วงที่แบบเวลาปกติตื่น7 โมง แล้วก็นอน2 ทุ่มตื่น7 โมงแล้วก็เวลาพัง <laughs> พอเวลาพังเราก็ตื่นมาอีกทีก็นั่นน่ะเที่ยงหลับตี 5ตื่นเที่ยงหลับตี 5ตื่นเที่ยง แต่ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเวลามันนอนมันก็ดีขึ้นแหละเพราะว่าเรา ไม่ค่อยไลฟ์เลยไม่ค่อยทำคลิปเลยอู้นั่นแหละ <laughs> เราอู้แล้วก็เลยแบบเวลานอนก็ดีขึ้นอ่ะ มันก็เลยน่ารู้ว่าเวลาที่มันพังๆอ่ะมันน่าจะอยู่ที่ความเพลียของเราด้วยอ่ะแบบมันเพลียสะสมอ่ะมันก็เลยแบบเบื่อเนาะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยคุณฟังน้ำหวานพูดจบด้วย เย่ เอาไปเลย5 คะแนน ดีมาก แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดเปิดกระดิ่งด้วยเพราะเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเยอะๆ พอเราทำคลิปเยอะๆเราจะได้ดังพอเราดังเราก็จะได้เงินแล้วเราก็จะมี inspiration อะไรแบบเนี้ย มือซ้ายเราพังละ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบาย